ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้ครับ พูดถึงเกมการชกนี่มันเป็นไปในแบบที่เราคาดเดาไว้ไหมครับ
ก็ ยกแรกก็คาดเดาครับ ก็ดูดูดูเชิงเขาก่อนครับ
อืม
ยกสองก็เข้าจังหวะเข้าทำครับ
ปกติเราเป็นคนเราเราเราชกมวยอะสไตล์การชกเราเป็น fighter หรือว่าบ็อกเซอร์ครับ
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือใช่ไหมแต่ไฟต์นี้ต้องเดิน
ต้องเดินครับ
คิดว่าเกมการชกกับเซอร์ซอสมันมันมีปัญหาอะไรครับเขาสร้างปัญหาอะไรกับเราครับ
เขาเร็วครับเขาเขาเขาเข้าออกเร็วครับ จังหวะเตะก็ถ้าถ้าเขาออกเร็ว เราก็เตะหลุดได้เงี้ยเราต้องจับจังหวะเตะให้ให้ได้ครับ
อืม
ครับ
คือก่อนหน้านั้นก็เราก็ดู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 เขาชกมาก่อน
ครับ
นี่เป็นครั้งแรกเลยป่ะเลยหรือเปล่าครับที่เราชกกับต่างชาติ
ใช่ครับ ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
แล้วเจอกับสไตล์การชกของเขาซึ่ง เอาเอาอันนี้ถามในความรู้สึกเรา มันจะเหมือนมวยไทยไหม
ก็อาวุธเขาก็ไม่เหมือนเหมือนอยู่ครับ แต่เขาเข้าออกเร็วกว่ามวยไทยครับมวยไทยจะ
เหมือนเขาใช้ครับเหมือนเขาใช้ footwork มากขึ้นป่ะครับ
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งนั่นนั่นนั่นเราไม่เคยเจอสไตล์นี้มาก่อน
ใช่ครับ
ปวดหัวไหมครับ
ก็ปวดหัวครับ นิดหน่อยครับ
แล้วกับลูกท่ายากอ่ะ อย่าง back kick หรือว่า
ก็
spinning back fist เงี้ยอ่าเป็นไง
ก็อันตรายครับ ก็เตรียมมาป้องกันครับ
โดนบ้างไหมครับ โดนบ้าง
ก็โดนครับมีนิดหน่อยครับ
อ๋อโดนถากๆอะนะ
ครับผม
เกมการชกในวันนี้เป็นไงครับ เจ็บหนักที่สุดนี่คืออะไรครับ
ก็
โดนอะไรเขาครับ
ก็ ก็ไม่มีอะไรครับ
เราไม่มี
ครับ
ส่วนมากจะเหนื่อยตอนไล่เนี่ยนะ
ครับผม
เหนื่อยตอนไล่เนี่ยมากที่สุด
ครับ
สถิติการชกใน ONE ลุมพินีตอนนี้เป็นไงครับ
ก็ ก็ชนะมาเรื่อยครับ แต่ก็ฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ต้องปรับตัวเอง แล้วก็ออกอาวุธให้มากขึ้นครับผม
อาจจะมีรู้สึกว่าจะมีแพ้ไฟต์หนึ่งนะ
แพ้เพชรสุขุมวิทครับ
อ๋อนอกนั้นเราก็ชนะ
ครับ
รวดมาตลอด
ครับ
เรามองหรือว่าเราตั้งเป้าอนาคตเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อยากไป ONE ONE Championship ใหญ่ๆครับ แล้วก็ทำฟอร์มให้ดีกว่านี้ครับผม
แล้ว
สุดท้าย
เขาแล้วที่แพ้เพชรสุขุมวิทนี่ยังคาใจยังอยากแก้มืออยู่ไหมครับ
ก็คาใจครับก็ถ้าโปรโมเตอร์จัดก็ก็พร้อมครับผม
เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงครับจังหวะที่ต่อยบนเวทีคู่ต่อสู้เนี่ยช่วงแรกๆเหมือนกับมือเราจิ้มตาเหมือนเขาพะแวงระวงพะวงตลอดนี่มันเกิดจังหวะมันเกิดอะไรขึ้นครับ
จังหวะจะแย็บครับ จังหวะจะแย็บแล้วเขาเข้ามาพอดี เราก็ไม่ได้ตั้งใจครับ ครับผม
เออรู้สึกมีมีเตะเตะละเตะเตะเตะขาด้วยเตะโดนโดนเขาจับไหม
ครับ ไม่โดนครับ ไม่โดน
อ๋อไม่โดนใช่ไหมคือคือกรรมการก็ก็ก็ให้ชกต่อ
ครับผม
อ๋อเพราะกรรมการอยู่ใกล้อาจจะมองว่าเฮ้ยมันมันไม่โดนเลยนะ
ไม่โดนครับ โดนขาขาน้อยขาล่างครับ
อืมก็อาจจะโดนขาอ่อน
ครับ
ไฟต์หน้าเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงเนี่ยเราอยากต่อยกับใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์จะจัดมาให้ผมชกครับ
ถ้างั้นถ้าเกิดคุณเป็นโปรโมเตอร์เองอะคุณเป็นคุณชาตรีเองอะคุณอยากจะต่อยกับใครแล้ว อยากจะประกบให้เจอใครดี
ร้อยสามห้าร้อยสามสามห้าสามสองก็
ใช่
ก็พูดไม่ถูกครับผม เจอได้ทุกคนครับผม
งั้นเดี๋ยวเราเลือกมาให้สองคนแล้วกันครับ
อาจจะได้
มีก้องศึกกับเพชรสุขุมวิทนี่ตอนนี้ถ้าเกิดเจอเลือกได้เนี่ยอยากเจอใครมากที่สุด
ก็เจอตอนนี้เหรอครับก็
ครับ สอง choice
อยากถ้าถ้าสอง choice นี้ก็อยากกลับไปแก้มือเพชรสุขุมวิทก่อน แล้วก็
เลือกเป็นเพชรสุขุมวิทก่อน
ใช่ครับ แล้วก็กลับมาชกกับก้องศึกครับ
อ่ะสุดท้ายนี้แล้วครับ ก็อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆที่ติดตามรับชมเชียร์เราครับ
ก็ขอบคุณแฟนมวยที่เชียร์ก้องธรณีนะครับ แล้วก็เชียร์ทั้งบ้านแล้วก็กองเชียร์ที่มาเชียร์ก้องธรณีที่เวทีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจให้ผมครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ